เหตุผลที่หมออยากใช้อุโมงค์ เอช บี โอ กับตัวเองนะคะ ก็คือ หนึ่ง มันใช้ระยะเวลาสั้นมากค่ะทุกคนประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ นาทีออกมาแล้ว เราจะสัมผัสได้เลยว่าเอยร่างกายมันดูสดชื่นขึ้น หรือว่าเวลาที่หมอปวดหัวเป็นไมเกรนเยอะๆทุกคนหมอชอบเข้ามากเลยค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้อาการปวดศีรษะนะคะ มันดีขึ้นมาในระดับหนึ่ง อย่างที่สองค่ะทุกคนมันไม่เจ็บไม่ปวด ไม่ต้องทายาชาไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเลยค่ะ ก็เข้าไปนอนสบายๆ และอย่างที่สามค่ะ มันดูแลร่างกายเราโดยรวม พอเราได้รับออกซิเจนดีขึ้น ปัญหาต่างๆที่มันมีการอักเสบอยู่อย่างเช่น หมออาจจะปวดศีรษะไมเกรนอยู่ ผิวอักเสบอยู่ หรือว่ามีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายจากการที่กล้ามเนื้อมันอักเสบนะคะการที่เราเข้าไปนอนในอุโมงค์ออกซิเจนก็สามารถช่วยแก้ไขปัญหาโดยรวมค่ะทำให้ปัญหาของการที่ร่างกายเราซ่อมแซมไม่ทัน เซลล์บางส่วนขาดสารอาหารนะคะทำให้ปัญหาพวกนี้มันได้แก้โดย